รวม 5 มือถือนะผมในงบประมาณ 9,000 บาทนั่นเองนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันเนี่ยก็ไปชมกันเลย
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเนาะก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมือถือกันนั่นเองนะผมซึ่งในวิดีโอนี้นะครับจะอยู่ในงบประมาณ 9,000 บาทบวกลบนิดหน่อยนะผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมพยายามหาไม่ให้มันเกินนะผมโอเคอ่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะไป โอเคครับผมรุ่นแรกเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็นตัว Poco X7 Pro นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอถึง 1.5K แล้วเนาะส่วนตัว refresh rate หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 120 Hz ชนิดจอจะเป็น AMOLED นะครับผมแล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 3,200 nits เลยในเรื่องของ IP rating เนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น IP68 และ IP69 น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 195 กรัมนะผมส่วน Android เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Android 15 ครอบด้วย HyperOS เวอร์ชัน2 CPU เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Dimensity 8400 Ultra นะครับแล้วก็การ์ดจอในรุ่นนี้นะผมจะเป็น Mali G720 MC7 ส่วน SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้เนาะส่วนตัวกล้องเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 50 ล้านนะครับเลนส์หลักแล้วก็ Ultra Wide 8 ล้าน งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 60 เลยนะผมส่วนกล้องหน้า 20 ล้านเนาะแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full HD 30 frame rate แล้วก็ตัวรูแจ็ค 3.5 มิลเนี่ยรุ่นนี้น่าเสียดายเนาะได้ตัดออกไปแล้วนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้นะผมอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับรองรับชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 90 วัตต์เลยเนาะโอเคมาถึงในเรื่องราคาของรุ่นนี้เลยนะครับตัวนี้ในแรม 12 กิกความจุ 256 กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 9,103 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะครับผมที่อยู่มุมล่างซ้ายนั่นเอง โอเคครับผมรุ่นที่2เนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็น iQOO Z10 นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.77 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอจะเป็นตัว Full HD Plus นั่นเองนะผมแล้วก็รุ่นนี้เนี่ย refresh rate หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 120 Hz ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับแล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 199 กรัมแล้วก็ตัว Android เนี่ยรุ่นนี้นะครับผมจะเป็น Android 15 ครอบด้วย Funtouch OS 15 นะผมแล้วก็ในเรื่อง CPU เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Snapdragon 8s Gen 3 มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 810 Micro SD card เนี่ยรุ่นนี้ไม่สามารถใส่ได้เนาะส่วนตัวกล้องเนี่ยความละเอียด50 ล้านนะครับแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 ส่วนกล้องหน้าเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 32 ล้านเนาะแต่ว่างานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยมันได้แค่ Full HD 30 เท่านั้นนะครับตัวรูแจ็คเนี่ยไม่มีอยู่แล้วเนาะส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 7,300 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 90 วัตต์เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องราคาเนาะตัวนี้ในแรม8กิกความจุ 256 กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 8,541 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจนะครับก็เหมือนเดิมเลยเนาะใต้ลิงก์ description นั่นเองโอเคแล้วก็รุ่นที่ 3 แล้วนะผมรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Honor X9C นะครับรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 1.5K Refresh rate หน้าจอสูงสุดอยู่ที่ 120 Hz ชนิดจอก็เป็น AMOLED นะครับผมแล้วก็ IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP65M นะครับน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 189 กรัมเนาะส่วนตัว OS เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android 14 ครอบด้วย Magic OS 8 นะครับผม CPU เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Snapdragon 6 Gen 1 นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 710 รุ่นนี้ไม่สามารถใส่ micro SD card ได้นะผมเป็นอะไรที่น่าเสียดายเลยนะ ส่วนตัวกล้องเนี่ยความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซลเลยนะครับแล้วก็ Ultra Wide 5 ล้านเนาะงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 frame rate เนาะส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 16 ล้านนะผมแล้วก็งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยจะเป็นตัว Full HD 30 frame rate เท่านั้นเอง ในเรื่องของรูแจ็คไม่มีเนาะลำโพงเป็นลำโพงคู่อยู่แล้วนะครับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 6,600 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 66 วัตต์นั่นเอง ในเรื่องของราคานะ ตัวนี้ในแรม 12 กิกความจุ 256 กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 8,738 บาทนั่นเองนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ลิงก์ description ได้เลยนะ โอเค มาถึงรุ่นที่ 4 แล้วเนาะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Realme 15T นะครับ รุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอนะอยู่ที่ 6.57 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอจะเป็นตัว Full HD Plus นั่นเอง ชนิดหน้าจอก็แน่นอนนะผมเป็น AMOLED เลยนะครับ ขอบเขตสีอยู่ที่ 1,000 ล้านสี refresh rate อยู่ที่ 120 Hz แล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 4,000 nits เลยนะครับ IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP68 และก็ IP69 นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 181 กรัม ส่วนตัว OS เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android 15 ครอบด้วย Realme UI เวอร์ชัน6.0 CPU เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Dimensity 6400 Max นั่นเอง มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali G57 MC2 รุ่นนี้สามารถใส่ micro SD card ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 50 ล้านนะครับ แล้วก็มีอีกเลนส์หนึ่งเนี่ยความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนั่นเอง ส่วนตัวงานวิดีโอเนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Full HD 60 frame rate เลยนะครับ แล้วก็ตัวกล้องหน้านะผมโอ้โหนี่จัดเต็มเหมือนกันเลยนะครับ อยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะผมแล้วก็งานวิดีโอจะเป็นตัว Full HD 30 นะฮะรูแจ็คไม่มีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 7,000 มิลลิแอมเลยนะครับ แล้วก็รองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 60 วัตต์เลยเนาะโอเค มาถึงในเรื่องราคากันบ้างนะ ตัวนี้ในแรม8กิกความจุ 256 กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 8,999 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตัวตะกร้าทุบได้เลย เอาละตอนนี้นะผมอยู่กับรุ่นสุดท้ายแล้วนะผมรุ่นนั่นก็คือ Infinix GT 30 Pro นั่นเองเนาะซึ่งรุ่นนี้นะครับตัวขนาดหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 1.5K แล้ว ส่วนชนิดหน้าจอเนาะจะเป็น AMOLED นะผมแล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate หน้าจอสูงถึง 144 Hz เลยนะครับแล้วก็ความสว่างแบบ peak สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 4,500 nits เลย IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP64 แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 189 กรัมเนาะส่วนตัว OS เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android 15 ครอบด้วย XOS 15 นั่นเอง ในเรื่องของชิปเซ็ตเนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Dimensity 8350 Ultimate เนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali G615 MC6 ในเรื่องของ SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้เนาะส่วนกล้องเนี่ยอยู่ที่ 108 ล้าน Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 60 frame rate เลยนะครับแล้วก็ตัวของกล้องหน้าเนาะอยู่ที่ 13 ล้านนะผมแต่ว่างานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอาจจะนิดนึงนะผมอยู่ที่ 4K 30 เท่านั้นนะครับผม โอเค มาถึงเรื่องตัวรูแจ็คเนี่ยผมไม่มีอยู่แล้วนะครับ ส่วนลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่เนาะแล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้นะผมอยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์เลยนะครับ โอเคมาถึงในเรื่องราคากันบ้างเนาะตัวนี้ในแรม8กิกความจุ 256 กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 8,639 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูได้เลยนะผมที่อยู่มุมล่างซ้ายนั่นเองครับผมโอเค ก็ประมาณนี้แหละนะครับเป็นยังไงบ้างผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็คงประมาณนี้ละกันเนาะก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม